เพลี้ยไฟแมลงเล็กจิ๋วที่ตาเปล่าแทบมองไม่เห็น แต่กลับสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้เกษตรกรทั่วโลก เพลี้ยไฟมีขนาดเพียง 1-2 มิลลิเมตร ลำตัวเรียวเล็กเหมือนเมล็ดข้าวสาร ปีกมีขนยาวคล้ายขนนก ตัวอ่อนสีเหลืองซีด ส่วนตัวเต็มวัยมีได้หลายสี ตั้งแต่เหลืองอ่อนจนถึงน้ำตาลดำ วงจรชีวิตสั้น แต่ขยายพันธุ์ได้เร็ว ตัวเมียวางไข่ในเนื้อเยื่อใบอ่อน หรือดอก ตัวอ่อนจะดูดกินน้ำเลี้ยงก่อนกลายเป็นตัวเต็มวัยที่พร้อมแพร่ระบาดต่อไป ความเสียหายหลักมาจากการดูดกินน้ำเลี้ยง ใบหงิกงอ ยอดไม่เดิน ใบเหลืองใบด่าง ผลผลิตบิดเบี้ยว ผิวเป็นขี้กลาก ดอกแห้งร่วง ผลอ่อนมีแผลสีน้ำตาลขรุขระ และที่ร้ายแรงยิ่งกว่า เพลี้ยไฟยังเป็นพาหะนำโรคไวรัสที่ฆ่าพืชผลจำนวนมหาศาล การจัดการเพลี้ยไฟไม่ง่าย เพราะพวกมันดื้อต่อยาได้เร็ว เกษตรกรจึงต้องใช้หลายวิธีร่วมกัน ทั้งการกำจัดส่วนพืชที่ถูกทำลาย รักษาความชุ่มชื้น สำรวจแปลงสม่ำเสมอ และใช้ทั้งสารเคมีกับสารชีวภัณฑ์สลับกัน และที่สำคัญการฉีดพ่นด้วยตัวตี๋ใหญ่ไวรัสผสมกับยาฆ่าแมลง จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัด ลดการดื้อยา และควบคุมการระบาดได้อย่างยั่งยืน แม้เพลี้ยไฟจะเล็กจิ๋ว แต่ความเสียหายไม่เล็กเลย หากรู้จักวิธีป้องกันและจัดการอย่างถูกต้อง ก็สามารถรักษาผลผลิตให้ปลอดภัย และสร้างรายได้มั่นคงให้เกษตรกรได้ ตี๋ใหญ่ตัวเลือกที่เกษตรกรไว้ใจ